กราบสวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้ก็ผมพาทุกคนมากินนี่ครับ ข้าวซอยครับผม อ้าว ห่างหายไปนานนะครับ ไม่มีเวลานะครับผม อ่า วันนี้ก็ผมพาทุกคนมานี่ครับ กินข้าวซอยครับผม อืม นี่ครับ ข้าวซอยเหลืองครับผม เนี่ย นี่ครับ ข้าวซอยไก่นะครับ
แล้ว
อืม นะครับทุกคน อือหือ นะครับ คำใหญ่ๆครับผม นะครับ อืม ครับ ข้าวซอยครับ กับแคบหมูครับผม อืม อ่านี่ครับข้าวซอยครับผมคำใหญ่ๆครับ อืม แคบหมูครับ
ไปไป ไปลูก อืม อืม
อืม
คือน้ำอ่ะ
นะฮะ
อยากไปนี่ลูกติดไปไหน
คำใหญ่ๆครับผมโอ้โห น่ารักครับมาได้กินนะครับ วันนี้ก็มาทำกินนะครับทำข้าวซอยนะครับ วันนี้ ผมมีเวลา ถ่ายคือรู้นะครับตอนทำนะครับ อันนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะครับแล้วกินอย่างเดียวครับผม อืม นะครับ อืม
จำเนี่ย อืมให้ดีๆก่อนก่อนน้ำก็ อืม
อืมครับ
อืมกินทั้งลูกไหมล่ะอ่ะเอานี่กัน
สมมตินะครับอืม
อืม อืม
อร่อยมากครับไม่ได้กินนานแล้วนะครับ อืมครับ
อืม
นะ ตับแคบหมูครับ อือหือ สุดยอดครับผม อร่อยมากครับ อืม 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 ครับแคบหมูครับทำคนเดียวครับผม อืม
กินนะกินนะกินนะ
อืม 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 เป็นอันหมดเรียบร้อยนะครับ หมดแล้วครับ อืม เดี๋ยวแคบหมูครับ
เบื่อยากไง
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ